สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะจ้า ทักทายจากรัฐอาริโซนา สหรัฐอเมริกาจ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเนาะที่มาเบิ่งคลิป กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ ก็เป็นกำลังใจที่ดีเนาะจ้า สำหรับตอนนี้เนาะทุกคน ซึ่งนับจากมื้อนี้แล้ว แม่ก็จากไปเกือบสิเดือนหนึ่งเนาะ 20 กว่าวันแล้วจ้ะทุกคน 20 กว่าวันแล้วเนาะ ก็คิดฮอดแม่ทุกมื้อจ้ะทุกคน มื้อคืนก็ฝันฮอดแม่เด้ ฝันว่าแบบพี่น้องแบบว่าตุ้มโฮมกันหั้นนะ มาสังสรรค์มากินนั่นกินนี่นำกันซี้นะ ฝันว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้แม่กินซี้นะทุกคน ฝันฮอดแม่เนาะ ก็เฮาก็จึงต้องอยู่ให้ได้แหละเนาะทุกคน แม่นบ่ เราก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมเนาะทุกคน คิดฮอดก็ได้แต่คิดฮอดเนาะ คิดฮอดตอนนี้ก็โทรหาพ่อเอาจ้ะทุกคน เพราะว่ายังเหลือพ่ออยู่เนาะ ยังเหลือพ่ออยู่จ้ะทุกคน ก็โทรหาพ่อเอาก็ได้เนาะ ก็พี่น้องเนาะทุกคน คำว่าพี่คำว่าน้องเนี่ย สิผิดกันหนึ่งล่ะ เรื่องที่ดินเนาะทุกคน สองก็คือเรื่องเงินเนาะ เดี๋ยวข้อยสิเว้าสู่ฟังเนาะทุกคนจ๋า ซึ่งที่ดินเนี่ย ก็คือพ่อกับแม่เนี่ย มีลูกทั้งหมดหกคนเนาะ ก็คือแบ่งเท่าๆกันล่ะทุกคน ได้ประมาณสักคนละ 4 ไร่เนาะทุกคน ซึ่งก็อย่างแน่นอนล่ะทุกคน ก็มันก็ได้เท่าเทียมกันเนาะ บ่ได้มีไผได้ลื่น ได้น้อย ได้หลายกว่าจั่งซี้นะ แต่ทุกคนเห็นที่บ้านตรงนั้นอยู่บ่จ้าทุกคน ที่บ้านตรงนั้นน่ะ ก็คือแม่สิเป็นคนยกให้ข้อยเนาะ ยกให้ข้อย แต่ว่าเอื้อยข้อยนั่นโอนเอานะจ๊ะ โอนเอา ที่จริงแล้วแม่ให้ข้อยจั่งซี้นะ แต่ว่าเอื้อยข้อยนั่นโอนเอา เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิดูแลน้อง น้องนะ น้องในที่นี้ก็คือบ่แม่นข้อยดอกเนาะ เพราะว่าข้อยก็มีผัวดูแลเรียบร้อยแล้วเนาะ น้องใน ณ ที่นี้ก็คือ อาจสิรวมถึงข้อยนำ แล้วก็อ้ายข้อยที่ยัง ดูแลพ่อตั้งแต่อันช่วงแม่ยังมีชีวิตอยู่กะเถียงกันเนี่ยทุกคน เรื่องที่ดิน ผู้ใดสิเฮ็ดนั่น ผู้ใดสิเฮ็ดนี่จั่งซี้นะ ก็คือแบบ ก็ยังแบบเหลือของพ่อของแม่บ่ทันได้ ที่บ่ทันได้ให้ ผู้นั้นก็อยากเฮ็ด ผู้นี้ก็อยากเฮ็ดจั่งซี้นะ มีแต่ผู้อยากได้ นึกออกบ่จ๊ะทุกคน มีแต่ผู้อยากได้ ข้อยอยู่ไกลจั่งซี้ ข้อย โฉนดที่ดินบ่ได้อยู่นำข้อยเด้อจ้ะทุกคน ก็คือยังอยู่บ้านเนาะ ก็คือโอนมาเป็นของข้อยเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าโฉนดก็คือ <coughs> บ่ได้อยู่นำข้อยเนาะ ก็เลยตอนนี้ ทั้งไร่ทั้งนาก็คืออ้ายข้อยเฮ็ดเนาะ เพราะว่าอยู่นำพ่อจั่งซี้นะทุกคน ก็เฮ็ดแบ่งพ่อกินจั่งซี้นะ ข้าวพวกไร่พวกอิหยังจั่งซี้ ข้อยสิบ่ค่อยได้ไปยุ่งวุ่นวายสักเท่าใด <coughs> ซังไอเด้จ้ะทุกคน บ่หายจักเทื่อ กินยามาแบบโดนแล้ว บ่ทันได้เซาไอ <coughs> บ่ทันได้เซาไอ นั่นล่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาจ้ะทุกคน แบบว่าต่างคนก็อยากเฮ็ด ต่างคนก็อยากได้จั่งซี้นะ ข้อยเข้าใจอยู่ ความพี่ความน้องนี่ล่ะสิผิดกันเรื่องที่ดิน แต่ว่าดินตรงนั้นที่เอื้อยข้อยโอนไป ข้อยก็บ่ได้ว่าหยังเลยทุกคน ข้อยก็แบบว่าเงียบๆ จั่งซี้นะ ข้อยบ่อยากปากอยากเว้าออกไป เดี๋ยวสิผิดกันอีกจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยปล่อย อยากโอนเอาก็โอนเอา บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ สำหรับข้อยเนาะ ก็คือเฮาหาใหม่ก็ได้จั่งซี้ นึกออกบ่ทุกคน เฮาก็มีสามีที่ดี คอยซัพพอร์ตทุกอย่างจั่งซี้นะทุกคน นั่นล่ะ ข้อยก็เลยบ่ค่อยแบบกังวล และอีกอย่างข้อยก็บ่ได้กลับไปอยู่บ้านอยู่แล้วจั่งซี้นะ ข้อยก็อยู่นี่ เพราะว่าข้อยก็มีบ้าน บ้านอยู่นี่เนาะ อยู่กับสามีอยู่นี่ อยู่อเมริกาเนาะทุกคน นั่นล่ะ ตะพืดตะพือเถียงกันตั้งแต่สมัยข้อยอยู่เมืองไทยพู้นล่ะ เถียงกันเรื่องที่ดอกที่ดินพี่น้อง แล้วบัดนี้มาช่วงงานเนาะจ้ะ มาช่วงงาน งานเฮ็ดบุญให้แม่หรือว่างานศพเนาะทุกคน ก็สิ มาเถียงกันเรื่องเงินเด้ทุกคน มาเถียงกันเรื่องเงิน ข่อยก็คือเตรียมเงินไป เตรียมเงินไปอยู่แล้วจั่งซี้นะ เพราะว่าข่อยเตรียมไปเผื่ออยู่แล้ว เงินของข่อยจั่งซี้นะ ซึ่งข่อยนั่นออกหลายกว่าหมู่ เว้าง่ายๆ ข่อยก็คือออกหลายกว่าหมู่ ข่อยบ่ได้คิดหยังหลายนะทุกคน เพราะว่าเฮาเฮ็ดบุญให้แม่จั่งซี้นะ ข่อยบ่คิดอิหยัง เพราะว่าข่อยก็เตรียมเงินของข่อยไปอยู่แล้วจั่งซี้นะ ตั้งใจไปให้แม่ ไปเฮ็ดบุญให้แม่อยู่แล้ว ข่อยก็เลยบ่ได้ซีเรียสจั่งซี้นะ แต่ว่าพวกอ้ายๆ เอื้อยก็สิมีปัญหากันเด้บัดนี้ บ่มีคนอยากออกจั่งซี้นะทุกคน นึกออกบ่ บ่มีคนอยากออกหลายจั่งซี้นะ เข้าใจข่อย เข้าใจความหมายที่ข่อยเว้าบ่ บ่มีคนอยากออกหลายก็คือออกมาเท่าใดก็คือเท่านั้นจั่งซี้นะ บ่อยากมีไผออกเพิ่มจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็เถียงกันเด้ทุกคน จัดงานให้แม่นำ พี่น้องคุยกันก็เถียงกันแต่เรื่องเงิน 3-4 มื้อก็พี่น้องก็คุยกันเนาะทุกคน ก็เถียงกันจั่งซี้นะ เถียงกันเรื่องเงินเรื่องทอง พี่น้อง ข่อยก็คือแบบ อันนี้แล้วจั่งซี้นะทุกคน แบบมันชินแล้วจั่งซี้นะ หมายถึงชิน ชินเพราะว่าเฮาเจอแบบนี้มาหลายเทื่อแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยแบบชิน แต่ว่าก็มันจบลงไปแล้วก็ถือว่าตะคุกตะคักแหน่ แต่ว่าก็เฮ็ดบุญให้แม่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบ <coughs> โล่งอกโล่งใจไปจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้มาส่วนพวกค่าซอกค่าศพเนาะทุกคน พ่อบอกว่า เอ้ย แม่ แม่คือบ่ให้ลูกหล้าแหน่ ว่าซั่น เพราะว่าข่อยเนี่ย ข่อยเป็นคนน้อยเนาะทุกคน คนที่ 6 พ่อบอกว่า แม่บ่ให้ลูกหล้าเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิมีพวกค่าศพสหกรณ์เอย ธ.ก.ส. สมาคม 1 2 3 ซี้นะ ในหมู่บ้านซี้นะทุกคน ซึ่งเอื้อยข่อยก็ยังคิดว่าแม่ให้ข่อยเด้ทุกคน เพิ่นว่า ก็มาซอกมาเซ็นไว้ติล่ะ เพิ่นว่าสิได้เฮ็ดให้ ถ้าข่อยมาก่อนซี้นะ นึกออกบ่จ้าทุกคน ถ้าข่อยมาก่อนก็หมายถึงให้ข่อยเซ็นรับอำนาจ แต่ว่าข่อยนั่นก็คือแบบถามแม่เบิ่งแล้ว ถามแม่จั่งซี้นะ ตอนที่แม่ยังบ่ทันเสียเนาะ <coughs> ข่อยก็ถามว่า ค่าศพต่างๆ นี่ เจ้าให้ผู้ใด ข่อยถามแม่นะ แม่ก็บอกว่าให้เอื้อยข่อยทั้งเบิด ก็คือค่าศพน่ะ ธ.ก.ส. สหกรณ์ ในหมู่บ้าน 1 2 3 ก็คืออ่านได้เอื้อยข่อยเบิด แต่ว่าแม่ข่อยนั่นสั่งเสียไว้ว่า ให้อ้ายข่อยนำแหน่จั่งซี้นะ ให้อ้ายข่อยที่อยู่นำพ่อจั่งซี้นะ เพราะว่าอ้ายข่อยนั่นบ่มีหยังนำเขาจั่งซี้นะ ยังอยู่นั่นบ่ทันมีหยังนำเขา เอื้อยข่อยก็สิให้จั่งซี้นะทุกคน แต่ว่าให้น้อยให้หลายข่อยก็บ่ฮู้ <coughs> นั่นล่ะ ก็คือส่วนของค่าศพแม่ที่จ่ายมาก็คือข่อยบ่ได้เด้อจ้ะทุกคน ซึ่งข่อยก็บ่อิหยังอยู่แล้วจั่งซี้นะทุกคน เฮาก็บ่ได้อยากได้อยู่แล้ว เพราะว่าเฮาก็พอมีจั่งซี้นะทุกคน เราพอมี เราไม่ได้เดือดร้อน ข่อยก็บ่ได้ไปคิดตรงนั้นจั่งซี้นะ แต่ว่าพ่อนั่นลาวว่า ก็บ่ให้ลูกสาวหล้าแหน่เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ความพ่อหั้นนะ ซึ่งข่อยก็เป็นคนที่ออกค่าใช้จ่ายหลายกว่าหมู่จั่งซี้นะ ซึ่งข่อยบ่ได้หยังเด้ พวกอ้ายข่อยเพิ่นก็สิได้ค่าศพกันเบิดทุกคน สามสี่คนน่ะ <coughs> เพิ่นก็สิได้ค่าศพ ค่าศพนั่นค่าศพนี่ มีอ้ายข่อยก่อนข่อยคนหนึ่งน่ะ ที่บ่ได้อิหยังเลยกับเขา แล้วก็ข่อยก็บ่ได้อิหยัง สำหรับข่อยก็คือข่อยบ่ได้ซีเรียสจั่งซี้นะทุกคน บ่ได้ซีเรียสตรงนี้จั่งซี้นะ นั่นล่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว พี่น้องก็สิมาผิดกันเรื่องเงินเรื่องทองคือเก่าจั่งซี้นะ ข่อยนั้นบ่เป็นหยังทุกคน ข่อยนั้นบ่เป็นหยัง ก็คือแบบ แม่สิให้เอื้อยก็คือเป็นสิทธิ์ของแม่เนาะทุกคน ก็ปล่อยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยากให้ไผก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นจั่งซี้นะทุกคน ข่อยก็สบายๆ ข่อยบ่ได้ซีเรียสอิหยังอยู่แล้วสำหรับตัวข่อยเอง ซึ่งสมบัติที่แม่ถิ่มไว้ให้ข่อยมีอย่างเดียว ข่อยสิให้ทุกคนเบิ่ง ก็คือนี่จ้ะ กำไล กำไลนี่ ที่เพิ่นให้ข่อย ซึ่งช่วงปีใหม่อะ ที่ข่อยกลับบ้านอะทุกคน ปีใหม่ที่ข่อยกลับบ้าน เพิ่นก็ยกอันสำรับนี่ล่ะ กำไลนี่ล่ะ มาให้ข่อยเลือก แต่ว่าข่อยนั่น ข่อยใส่บ่ได้จ้ะทุกคน ใส่ได้อยู่ แต่ว่ามันสิแน่นจั่งซี้นะ มันสิแน่น นี่ก็คือ สมบัติชิ้นเดียวที่แม่ให้ข่อย ซึ่งข่อยเอาอันเดียวจ้ะทุกคน เพิ่นก็เอามาให้ข่อยเลือกหลายอยู่ แต่ว่าข่อยเอามาข่อยก็บ่ได้ใส่จั่งซี้นะ เอาไว้ให้คนที่เขามีลูกมีเต้า พวกอ้ายๆ ข่อยจั่งซี้ ลาวมีลูกมีเต้าจั่งซี้นะ ข่อยบ่มีลูกมีเต้าจั่งซี้นะ ข่อยก็เลยเอาไว้ ก็คือเป็นที่ระลึกแค่นั้น อันนี้ก็คือทำจากเงินเนาะจ้ะทุกคน ตีจากเงินนี่จ้ะ ข่อยให้เบิ่งใกล้ๆ ตีจากเงิน ก็คือข่อยเอามาแค่สำรับเดียว แม่เพิ่นให้ข่อยเลือกหลายอย่างหลายอันอยู่จ้ะทุกคน แต่ว่าข่อยตัดสินใจสิเอามาแค่อันเดียว เพราะว่าเอามาข่อยก็บ่ได้ใส่ดอกจ้ะทุกคน เอามาข่อยก็เก็บไว้ เก็บไว้แบบ เวลาคิดฮอดแม่ก็สิว่า เออ นี่เด้อ แม่ให้สมบัติไว้ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งแบบว่าติดโตจั่งซี้นะ เพิ่นก็มักใส่จั่งซี้นะ คู่นี้ คู่ที่เพิ่นมักใส่จั่งซี้นะ ข่อยก็เลยเอาคู่นี้มาเป็นกำไลข้อมือเนาะทุกคน ซึ่งมันน้อย ทุกคนเห็นบ่ มันน้อย มันบ่ได้ใหญ่ แขนข่อยก็บ่ได้ใหญ่ดอกจ้ะทุกคน แต่ว่าเวลาใส่แล้วมันก็สิขัดๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าข่อยก็บ่ค่อยมักใส่เครื่องประดับสักเท่าใดจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ข่อยก็บ่ได้เสียใจดอกทุกคน เพราะว่าเราก็อยากเฮ็ดให้แม่มีความสุขนะ เพิ่นสิให้ผู้ใดจั่งใดก็เรื่องของแม่เนาะ ข่อยบ่ได้อยู่หั้นจั่งซี้นะ ข่อยบ่ได้อยู่บ้าน ก็คือข่อยมาอยู่นี่ ข่อยก็สิอยู่นี่จั่งซี้นะ <coughs> สมบัติชิ้นเดียวที่ข่อยเอาไว้ ที่แม่ให้ข่อยเลือก ก็คือชิ้นนี้จ้ะทุกคน <coughs> ลาวก็สิฮักตัวนี้แฮงจ้ะทุกคนเนี่ย กำไลตัวนี้นะ เพราะว่าตอนข่อยอยู่เมืองไทยลาวสิมักใส่ตัวนี้จั่งซี้นะ ข่อยก็เลยเลือกเอาตัวนี้มา แต่ว่าเพิ่นมีหลายอันจ้ะทุกคน มี หมายถึงเพิ่นมีหลายคู่จั่งซี้นะ แต่ว่าข่อยก็เอามาเก็บไว้ เวลาแบบคิดฮอดเพิ่นจั่งซี้นะ ก็นี่ล่ะ สมบัติชิ้นหนึ่ง ที่เพิ่นไว้ให้ข่อย ที่เพิ่นให้ข่อยเลือก ตอนนี้ก็คิดฮอดแม่จ้ะทุกคน คิดถึงแม่จั่งซี้นะ สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะทุกคน คิดฮอดก็อดเอาเนาะ ใหญ่แล้ว คิดฮอดก็อดเอา ใหญ่แล้ว ไคแน่แต่ข่อยบ่ได้อยู่บ้าน หรือว่าอยู่เมืองไทย คันซั้นข่อยสิ <coughs> บ่เป็นตาอยู่จั่งซี้นะทุกคน เพราะว่าข่อยติดแม่ ติดแม่มากกว่าติดพ่อตั้งแต่ <coughs> สมัยน้อยๆ แล้วเนาะ ตอนนี้ก็บ่มีแม่อยู่แล้ว ก็ดูแลพ่อไปเนาะทุกคน เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเนาะจ้ะทุกคน มาต่อคลิปหน้าเนาะ ข่อยรู้สึกว่าอยากไอตลอดจั่งซี้นะ เวลาเว้า ย้านทุกคนรำคาญนำ เอาเป็นว่า นะ สามีข่อยก็ไอ ไอนำกัน เป็นไข้ก็เป็นไข้นำกัน ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ บ่เจ็บ บ่ไข้ บ่ป่วย บ่จนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ข่อยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย